จักหลวงปู่ใด อาจารย์หยัง แม่นหลวงปู่ทวดอยู่บ่ครับ วัดถ้ำ อ๋อ วัดถ้ำ อ๋อ วัดถ้ำผาแด่นครับ หลวงปู่ทวดของวัดพระ วัดถ้ำผาแด่น อ๋อ แจ่มอยู่ครับ แจ่ม เป็นพระ น่าจะเป็นเนื้อทองเหลืองครับ องค์เล็กๆ มินิ แต่ผมบ่ฮู้นะว่าพระมาแต่ไส แต่ว่าอ้ายผมเพิ่นไปทำงานอยู่แถวอ้อมน้อย แถวนครปฐม แถวอ้อมใหญ่นะครับ อ้อมใหญ่อ้อมน้อยแหละ เพิ่นได้มาครับ นี่ อย่างแจ่มครับ ครับ จักหลวงปู่หยัง ตัวน้อยมินิ มิ มิ อ่านไม่รู้เรื่องครับ ไม่มีกล้องขยาย แต่ก็มาสู่กันเบิ่งสู่กันชมครับ คิดว่าแท้ 100% ครับ นี่เป็นหลวงปู่ชอบครับ เนื้อผิวน่าจะแท้ครับ แต่ผมก็ชอบด้วยแหละ ถึงดูไม่เป็นแต่ก็มั่นใจว่าน่าจะแท้ครับ ของแท้แน่ๆ เลย โอ้ย ขอให้แท้ตลอดชีพครับ ทุกจ้า นี่ก็อ่านบ่รู้เลยครับ เพราะผมถ่ายในที่แสงน้อย แต่ก็ผมว่าน่าจะแท้นะครับ พูดดังก็ไม่ได้ เดี๋ยวมีคนมาเห็นเขาจะขึ้นมาขอ โอ้ย เพราะว่าน่าจะแท้ครับ คิดว่าแท้ครับ เป็นหลวงปู่ทวด กล้องก็บ่แจ่ม แต่ผมถ่ายอยู่ในบ้าน ก็ถ่ายนอกบ้านเดี๋ยวคนขอ แล้วจะมีคนมารบกวนสมาธิ นี่ก็เป็นพระธาตุอะไรเนี่ย พระธาตุในเงินคำนี่ ไม่รู้จักวัดไหน จักแท้จักเก๊จักปลอมจักมาแต่ไส ผมบูชาดีดะดีเดินเลย ผมก็บ่ฮู้ครับที่ไปที่มา จักแม่นหลวงปู่ทวดอยู่บ่ แม่นหลวงปู่หยัง หรือว่าแนวใด น่าจะเป็นติดมือติ๊กๆ เป็นคือขี้สูด คล้ายๆ กับขี้สูดฮังผึ้งฮังแมงน้อย เป็นติดมือทึงทังตึงทังครับ คล้ายๆ กับเอาขี้สูดหรือว่าขี้ขังมา ศิลปะอย่างหนึ่งครับ งามอยู่ แต่บ่ฮู้มาแต่ไส แต่จากวัดใดปู่ใด แม้แต่คนที่ปล่อยให้เขายังไม่รู้ที่มาที่ไปครับ ใครรู้ก็บอกด้วย นี่รูปหล่อหลวงปู่ปานนะครับ ตลับแบบนี้ครับ นี่ครับ ออกจากตลับมาแล้ว อย่างแจ่ม อย่างแจ่ม นี่ครับ นี่ปู่ปาน อันนี้ อันนี้นะ ปู่แจ้ง น่าจะเป็นปู่แจ้งครับ อันนี้ครับ สมเด็จสองหน้าครับ แต่บ่ฮู้ว่าของปู่หรืออาจารย์นะครับ แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าเก๊หรือแท้ครับ แต่ว่ามันศิลปะครับ นี่สองหน้าครับ นี่แจ่มเลย งาม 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 ช่วย ช่วย พระ อ่านยากครับ ผมไม่มีกล้องส่อง อะไรเนี่ย ไม่รู้เก๊หรือแท้ ดูไม่เป็นนะ ชอบสะสมพระมั่วซั่วครับ ครับ มื้อนี้ก็ถ้าเป็นของแท้ก็ภูมิใจครับ เพราะเห็นได้ยินชื่อเสียงวัดพระพุทธอังคีรส จะไปอ่านผิดขออภัยด้วย แนววัดของวัดราชบพิตรนะครับ ได้ยินว่าเป็นวัดดัง ผมบ่ฮู้ว่าแท้หรือเก๊ครับ แต่ก็ภาวนาให้เป็นของแท้ครับ เพราะไม่ค่อยมีพระแท้ติดตัว มีแต่พระเก๊ติดตัว ได้พระแท้ติดตัวสักองค์คงจะเป็นบุญ สาธุ ให้เป็นพระแท้เด้อ ครับ น่าจะเป็นหลวงปู่เปิ้นครับ แท้เก๊ยังไงก็บอกด้วยนะครับ แต่บ่ฮู้แท้หรือเก๊ ผมก็เบิ่งบ่เป็น แต่ใจชอบครับ ชอบสะสมพระเครื่องครับ อ๋อ นี่หลวงพ่อเปิ้น 30 มาลัยปี 30 บาท ก้นก็มีฮอย ฮอยหยัง ฮอยขีดข่วน มีฮอยริ้วรอย มีฮอยขีดข่วน ฮอย อ๋อ สงสัยเป็นฮอยเสือตัวนี้ขีดข่วนอยู่ใต้ฐานนะ ยิ้มแป้นเชียว ผมก็ได้มานานแล้วครับ แต่ว่าอันนี้ก็เป็น ปริสุทโธ อ๋อ น่าจะเป็นของหลวงพ่อคูณมั้ง นี่ ทิ้งทวนครับ เขียนว่าปริสุทโธ